กราบพ่อยังลูกเอ้ย โอ้โห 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 นี่ครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนนะครับ นี่นะครับ ฝั่งแม่น้ำมูลนะครับ หลังจากที่พาตุลูอาบน้ำเสร็จ นะครับ วันนี้นะครับก็มีโอกาสเนาะ ก็เลยพาตุลูเดินมาทางวัด ป่าหนองพยอมนะครับ วัดป่าหนองพยอมนะครับ ครับ ก็จะเดินมานะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงเขตพื้นที่ วัดป่าหนองพยอมแล้วนะครับนี่ ตาจะเสาะจะแสตาใหญ่บันแตรก็ได้คนเจ้า นำปันไรเดอเด้อปกปักรักษาคุ้มครองเด้อ นะครับ ตอนนี้ไม่มีเชือกมัดงาแล้วทุกคน นี่นะครับ <coughs> เดี๋ยวจะพาพ่อมหาจำเริญนะครับ ไปกราบพ่อเล็กนะครับ นี่จะพาพ่อมหาจำเริญไปกราบพ่อเล็กด้วยนะครับ วันนี้ <coughs> ตอนนี้ พ่อมหาจำเริญเก่งแล้วนะพ่อบอกงั้นเลย เดินได้อ้อมแล้วลาดยาง ก็ไปแล้ว ป่าก็ไปมาแล้ว วันนี้ลูกจะมากราบพ่อเล็กเด้อพ่อเล็กไม่ต้องเป็นห่วงเด้อ พ่อมหาจำเริญบอกนะครับ เดี๋ยวดูเขาจะทำยังไงเขาทำอะไรเป็นบ้างดูนะครับ วันนี้ โอ้โห นี่ก็เป็นอีกความภาคภูมิใจหนึ่งนะครับ ที่ปู่ได้สู้ พร้อมกับควานสมหวังนะครับ เพื่อที่จะให้ตุลู อยู่กับสิ่งแวดล้อมและ ปัจจุบันได้นะครับ ไปกราบพ่อเล็กก่อน พ่อเล็กคงจะดีใจ นะครับ ที่เห็นตุลูมากราบเนาะ ตุลูมากราบมาหา นุเท่าแม่เท่าปุยาตายายปุยาตาทวดตั้งเตรียเด้อในก่อนเจ้าเพื่อเจียงโฮยเด้อนุเท่าเอ้ย เพื่อเจียงโฮย เพื่อเจียงโฮยเนี่ยรอบจู นี่นะครับ ก็ให้เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าน้องครองบึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง ที่ประดิษฐานอยู่ในอาณาจักรบริเวณแห่งนี้ นี่นะครับอ่ะ เดี๋ยวตามดูตุลูนะครับ ว่าเขาจะไปถึงแล้วเขาจะทำยังไง โอ้พ่อเล็กคงดีใจนั่งหัวเราะยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แล้วนี่ เห็นพ่อมหาจำเริญเห็นลูกชาย มากราบ เป็นลูกชาย มากราบนี่ก็โอ้โหสุดยอดแล้ว นี่นะครับ นี่นะครับพ่อมหาจำเริญมาแล้ว โอ้ทำไงบ้างนี่ทำอะไรเป็นบ้างนี่ โอ้โห ไหนกราบพ่อยังลูกเอ้ย กราบพ่อยังลูกเอ้ย โอ้โห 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 นี่ครับ โอ้โห สุดยอดมากนะครับ สุดยอดมาก มีเสียงด้วย โอ้โห กราบอย่างงามเลยพ่อเอ้ย โอ้โห ขอให้พ่อสบายใจได้ ว่าลูกชายตูลูทำได้เด้อพ่อเด้อ ให้พ่อเล็กไปสู่สุคติ ไปสู่ภพภูมิที่ดี ตูลูมาหาแล้ว มาหาถึงที่เลยวันนี้ โอ้โห สุดยอดนะครับ ดูพ่อมหาจำเริญ โอ้โห จะไปหยิบอะไรนั่นน่ะ ไปหยิบอะไรให้พ่อนั่นน่ะ โอ้โห นี่นะครับ อะไรที่เราไม่คาดคิด อะไรที่เราไม่ได้คาดฝัน แต่ตอนนี้นะครับ เริ่มจะปรากฏให้เราเห็นแล้วนะครับ ทางนู้นก็เป็นของน้องฟิล์มนะครับ เป็นหลานปู่เช่นเดียวกันนะครับ มีช้างด้วย โอ้ นี่นะครับ เป็นไงตุลูเอ้ย ตุลูเอ้ย ตุลูเอ้ย เป็นไง โอ้ มากราบพ่อแล้ว ว่างั้นขอให้พ่อไปสู่ภพภูมิที่ดีเด้อ โอ้โห โอ้โห อะไรจะเอากุหลาบให้พ่อเหรอ ไม่ต้องหรอก ไม่ต้องหรอก มีคนให้แล้ว มีคนถวายให้แล้ว <coughs> อ้าว ไป ไป วันหลังเดี๋ยวมาเยี่ยมใหม่เด้อ ยอดดิ่ง ยอดดิ่ง พราวจีนากะ